อาจารย์จะทำนายดวงชะตาของเจ้าชะตาท่านผู้ที่เกิดในราศีเมถุนหรือราศีมิถุนนะคะ ดูดวงรายสัปดาห์ตั้งแต่วันที่ เก้า จนถึงวันที่ สิบห้า เมษายน ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในชาวราศีเมถุนเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ขอทำนาย ขอให้ครูบาอาจารย์ประสิทธิทายแม่นดังตาเห็นทุกประเด็นพยากรณ์นะคะ ในชาวราศีเมถุนเปิดไพ่มาก็พระเกศครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์เทพเทวาเทวดาประจำตัวของท่านกำลังจะบอกอะไรกับท่านนะคะ ต้องบอกเลยว่าในชาวราศีเมถุนตอนนี้ใครที่เจอเจอปัญหาแบบ เขาเรียกว่าติดขัดอุปสรรคเยอะหรือเกิน หรือมีปัญหาน่าเบื่อหน่ายหรือหรือรอคอยคำตอบอะไรบางอย่างอยู่ อาจารย์จะบอกว่าคุณจะสมหวังและคุณจะมีความภาคภูมิใจและสำเร็จในสิ่งที่ท่านรอคอย เพราะฉะนั้นในช่วงสัปดาห์นี้ใครรอคอยคำตอบอะไรคุณจะได้รับคำตอบแบบ มีความสุขแบบบุญถึงอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นในชาวราศีเมถุนเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นช่วงสัปดาห์แห่งการรอคอยและเทวดาก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะ พร้อมที่จะประทานพร พร้อมที่จะอวยพรให้กับท่าน เพราะฉะนั้นเหมาะสมมากในการที่ท่านจะ สวดมนต์บูชา มูเตลูของท่านเสริมดวงชะตาของท่านให้ท่านดี เพราะดาวพระเกศอยู่เหนือเศียรเหนือเกล้าของตนเอง เพราะฉะนั้นในการเริ่มต้นชีวิตใหม่ของท่านมันเป็นสิ่งที่ดี และก็ต้องบอกว่าใครที่ยังโสดอยู่และมองหาเรื่องความรักดีๆ ท่านจะเจอความรักที่ดี เพราะในชาวราศีเมถุนเนี่ย ถ้าคนมีคู่แล้วก็จะบอกว่าอยู่เหมือนทนกันไปอย่างนั้นเนี่ยแรงไหมในชาวราศีเมถุนเป็นอย่างนี้จริงๆ แต่ในคนที่ยังไม่มีคู่ก็จะบอกว่าทำไมฉันไม่เจอสักที เจอแต่ความเจ็บปวดหรือความรักไม่ค่อยจะสมหวังเท่าไหร่เลย แต่คนที่รอคอยบางทีก็รออยู่นั่นแหละได้มาแล้วก็ไม่ใช่อะไรก็ไม่รู้ แต่ช่วงสัปดาห์นี้จะเจอคนที่รักคุณมาก แต่ก็จะบอกว่าจะถูกใจเมถุนหรือเปล่า เพราะเมถุนเป็นคนที่ มันรักคนยากและใจเนี่ยเปลี่ยนเร็ว ในชาวราศีเมถุนเนี่ยเป็นอย่างนี้ แต่ มีพระเกศอยู่ข้างบน มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยบังคับอยู่ เพราะฉะนั้นใครที่เป็นชาวเมถุน ถ้าศีลห้าข้อท่องได้ทุกข้อหรือถือไม่อยากจะให้ข้อไหนมันขาดตกบกพร่อง มันจะคุ้มครองตัวเราให้แคล้วคลาดให้มีแต่สิ่งที่ดีๆ และสุดท้ายเนี่ยปลายทางมันจะมีความภาคภูมิใจ เมื่อเราอายุอานามมากขึ้นนั่นเองนะคะ ตรงนี้ก็จะฝากไปบอกถึงปลายทางเลย เพราะฉะนั้นโดยสรุปในชาวราศีเมถุนใครที่รอคอยข่าวดีอยู่ ต้องบอกว่าคุณจะได้รับฟังข่าวดีในช่วงสัปดาห์นี้ และต้องบอกว่าต้นทุนคุณต้องมาดีด้วย เพราะไพ่ใบแรกที่กำหนดชะตาชีวิตคือไพ่แห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองคุณอยู่ เพราะฉะนั้นในดวงชะตาของชาวราศีเมถุนคุณต้องมูคุณต้องเสริมดวงเสริมพลังชีวิตของคุณให้มากๆ เพราะถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะมีอะไรที่ติดขัด แต่มันจะได้แหละแต่มันช้า หรือจะได้ก็ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนั่นเอง เพราะฉะนั้นใครรอคอยไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องเงินอยู่ตอนนี้กำลังเบื่อกำลังรอกำลังแบบนั่งนับกลีบกุหลาบ หรือแบบอยากจะเฟี้ยงแม่น้ำลง ไอ้เฟี้ยงแม่น้ำอะเฟี้ยงหินลงแม่น้ำรอคอยเบื่อ คือเข้าใจ feel ของอาจารย์ที่อาจารย์กำลังจะถ่ายทอดแบบเหมือนบางอย่างที่มันเครียดเหลือเกินเนี่ยเขาก็สอนว่าลองเอาหินไปเฟี้ยงดูในแม่น้ำดูในทะเลสิเออมันไม่ได้สะทกสะท้านอะไรเลย เพราะฉะนั้นตัวเราเองอะรอคอยแต่ตอนนี้อาจารย์กำลังจะบอกว่าคุณรอคอยแบบมีความหวัง แต่มันเป็นความหวังที่แบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะประทานพรให้กับท่าน เพราะฉะนั้นอย่านิ่งดูดายอย่าอยู่เฉย ถ้าไม่มีสตางค์อาจารย์จะแนะนำเลย ไม่มีสตางค์ละหนูไม่สามารถที่จะไปมูไปทำพิธีอะไรได้ หนูไม่มีสตางค์เหมือนคนอื่น หนูสวดมนต์หนูมีปาก แต่อาจารย์จะบอกเคล็ดลับว่าดินน้ำลมไฟเราต้องพร้อมอ่าดินน้ำลมไฟจะต้องพร้อม ถ้าใครจะมาต่อต้านอีกนะ บอกว่า หนูไม่มีตังค์ซื้อดอกไม้ อันนี้ก็คือจะต้องโดนไม้ฟาดนะคะ ดอกไม้อะไรก็ได้ ผลไม้อะไรก็ได้แทนธาตุดินนะคะ ดินเนี่ยอาจารย์บอกไปแล้วนะ ดินน้ำน้ำหนึ่งแก้วนะคะ น้ำหนึ่งแก้ว อย่าบอกนะที่บ้านไม่มีน้ำอ่ะนะคะ น้ำหนึ่งแก้ว ลม ลมได้จากไหนธาตุลมจากตัวเราเองในการภาวนานั่นเอง อาจารย์บอกทุกคลิปเลยว่าให้สวดพระคาถาปิ่นธรณีมณีนพรัตน์ถ้าท่านอ่านบาลีออกหรือค่อนข้างแปลออกหรือถาม Google ก็ได้ในในทั้งหมดทั้งมวลในคาถาที่สวดไปเป็นคาถาที่ชุ่มเย็นทั้งนั้นเลย และทำให้ร่างกายเขาเรียกว่า แข็งแรงนะ เสริมธาตุในตนเอง แล้วก็ทำให้เป็นสายเย็นน่ะ แล้วก็ เขาเรียกอะไรอ่ะ ไม่ต้องไปเร่งให้เจ้ากรรมนายเวรมาคิดบัญชีทำให้เราไปสู่นิพพานหรือบรรลุอนุตตรธรรมอะไรก็แล้วแต่ใช้ชีวิตธรรมดาธรรมดานี่แหละแต่ให้มีเงินมีทองอะไรใช้ และเรามนุษย์อย่างเราเนี่ยแหละก็จะสร้างคุณงามความดีอะไรต่อไปนะคะ เพราะฉะนั้นบทที่มันสูงเกินไปก็อย่าไปสวดนะ แนะนำแต่ถ้าอันนี้ก็คือปัจจตังนะ เดี๋ยวก็จะมาว่าอาจารย์อีกว่าฉันสวดแบบนี้แบบนี้อาจารย์เจอบ่อย ถ้าถ้าเกิดอีโก้มากสูงหรือแตะไม่ได้อาจารย์ก็จะไม่ยุ่ง แต่อาจารย์จะบอกเฉพาะคนที่ที่ต้องการว่าสงสัยทำไมทำขนาดนี้แล้วยังเป็นขนาดนี้บางอย่างมันไม่ใช่เรา มันเป็นบทที่ไม่ใช่เราสวดนะเออ มันไม่เหมาะกับโฉลกของท่าน ไม่เหมาะกับชะตาของท่านนั่นเอง เพราะฉะนั้นสวดมนต์อ่านนี้ได้แล้วดิน น้ำ ลม ไฟก็คือการจุดเทียน เทียนเล็กๆก็ได้หนึ่งเล่มนะคะพอเราได้ครบธาตุทั้งสี่เนี่ยสามารถทำได้ทุกวันที่บ้านดอกไม้ใบไม้เอาที่บ้านได้ผลหมากรากไม้ผักเผือกได้ทั้งนั้นเลยคือเราเคล็ดลับก็คือจะขออะไรต้องมีดินน้ำลมไฟ แล้วคุณจะได้ เพราะฉะนั้นในชาวเมถุนคุณจะนิ่งนอนใจหรือปล่อยชีวิตไปแบบรอคอยไปวันๆที่อาจารย์บอกอะ ไปทำมิวสิกเอาหินเฟี้ยงน้ำอะไรอย่างเงี้ยหรือรอคอยไปวันๆรอรอรอคุณจะรออย่างเดียวไม่ได้เพราะดาวพระเกตุอยู่บน บนหัวของคุณคุณจะต้องเสริมกำลังให้เทวดาประจำตัวของท่านด้วยแต่ก็บอกบุญในชาวราศีมิถุนหรือเมถุนว่าในช่วงวันที่ สิบเจ็ด เมษายนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่จะถึงนี้ อาจารย์จะจัดให้มีการพิธีจุดเทียนมงคลจักรวาลในการก้าวเข้าสู่ปีใหม่ นะคะปีใหม่ไทยอย่างแท้จริงในการจุดเทียนสะเดาะเคราะห์ทิ้งทุกโศกอะไรไว้เบื้องหลังในการต่ออายุเพื่อเรามีชีวิตใหม่ก้าวเข้าสู่ปีใหม่และในการรับโชคหนึ่งคนจะได้เทียนสามเล่มฝากดวงชะตาอาจารย์จะจุดเทียนให้ในวันที่สิบเจ็ดเป็นการยกดวงชะตาให้สูงขึ้นนะคะแต่ท่านต้องสั่งในช่วงนี้ถ้าใครได้ดูคลิปสดวันนี้ไลฟ์สดวันนี้ก็รีบแจ้งความจำนงมาเพราะสำนักเราไม่ได้ไปเที่ยวซื้อตามตลาดหรืออะไรก็แล้วแต่เราได้ดวงลูกศิษย์มาแล้วเราก็ได้ดวงลูกค้าลูกศิษย์มาหรือกัลยาณมิตรมาเขียนในพระยันเทียนแล้วก็ฟั่นโดยมีครูเทียนสำนักเทียนมงคลจักรวาลเป็นคนฟั่นแบบทางล้านนาโบราณจารีตประเพณีเราถือกันอย่างเคร่งครัดนะคะเพื่อให้พลังแห่งวิชาที่เราได้เล่าเรียนมาเนี่ยได้ช่วย คนได้อย่าง จริงๆพลังแห่งครูบาอาจารย์ช่วยพวกท่านได้แบบ น่าอัศจรรย์ทุกสิ่งจะต้องได้สำเร็จได้ด้วยบารมีครูนะคะสำหรับเมถุน